สวัสดีครับผมมาลอง Integrate Amp นะครับของ Pioneer นะครับ เป็นรุ่นนะฮะ A ขีด สี่ร้อย เอ็กซ์ นะครับผมเนี่ยนะ สภาพสวยมากเลยครับผม ลำโพงที่ใช้ลองเป็น บี ดับเบิลยู ครับผมคู่นี้นะ
Think you own every land you land on.
ขออนุญาตฝากร้านนะครับไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ
You can play,
นี่นะฮะเสียงนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะฮะ
but I know every rock and tree.
อันนี้ก็จะเป็น volume นะฮะ อ่าเนี่ยนะฮะลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ มันจะมีตรงกลางด้วยนะครับนี่นะฮะตรงกลางก็ปรับได้ นี่ฮะแล้วก็วงนอกวงใน ถ้าต้องต้องเปิดพร้อมกันนะฮะสองข้าง ซ้ายขวามันจะแยกเลย
People who look
นะฮะ
and think like
Rec Selector ครับมี phono ด้วยมี tuner ครับมี line ตอนนี้ต่อช่อง CD นะฮะ
the footsteps of a stranger.
อันนี้ record ครับผมไม่ได้ใช้นะฮะอันนี้ on off นะฮะ
Learn things you never know, you never know.
ภาพสวยมาก เดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ
Have you ever heard a wolf cry to the blue corn moon?
นี่นะ อ่า นี่รุ่นนะ
Let the eagle tell you where he's been.
มองเห็น ไหม อ่า นี่ครับซูมเข้าแล้วอ่า
Can you paint with all the voices of the mountain? Can you paint with all the colors of the wind?
โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณครับ
All the colors of the wind.